หักแขนปิ้นกระดูก
โดนแน่โยกมึงโดนแน่กูบอกเลย
โดนโดน
บอกบทหวานบทหวาน
อ้าวอะไร ไม่ใช่แล้ว ตาต่อไปไม่ได้เป็นแต่ว่าขอฆ่าพี่หยกได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยโทษทีนะน้องรัก คือ
โทษทีนะน้องรัก
คนเราไม่ควรเจ้าคิดเจ้าแค้นกันขนาดนี้นะน้อง
ไม่อยากทำ quest นี้เลยชอบถูกฆ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
โอ้ย
ใครโดน
เอาเลยอ่ะ
Fuck you all
เดี๋ยวนี้วงตายเร็วนะเนี่ย
ข้าพเจ้ามาดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็มาเจอศพ
ดาวน์โหลดห้องไหนนะพี่
ดาวน์โหลดห้องไหนจ๊ะ
ห้องต้นไม้อ่ะ
โอ้คนละโยชน์เลย
อยู่ห้องแอด
ใครเจออ่ะใคร1 2 3 4คือหยก
ข้าพเจ้าเจอ
คุณหยกค่ะ
จะไปทำดาวน์โหลดอ่ะ
ดิฉันกำลังจะปล่อยจรวดแล้วดิฉันก็กำลังงงว่าทำไงวะ
อาจารย์ต้องกดปุ่มแดงๆย้ำๆซ้ำๆจนหายไป
เมื่อกี้หนูอยู่ห้องไอ้อะไรอ่ะที่สแกนตัว
แลบแลบอยู่แลบอยู่แลบ
ห้องอาบน้ำอ่ะ
เออแลบ
เมื่อกี้เห็นพี่นี้ยืนอยู่นิ่งๆแบบหนึ่งด้วยนิ่งๆอีกแล้ว
พี่นิกแล้วเหรอ
พี่ว่าปุ้มแล้วล่ะเพราะว่าพี่กำลังทำไม่ได้อยู่ที่ขาวๆลาก
หนูยังไม่รู้เลยว่า
พี่นี่หรือเปล่า
กำลังปล่อยจรวดอ่ะ
ขอโหวตพี่นะ
งงแต่ก็เห็นพี่นี้ยืนอยู่นิ่งๆอยู่แล้ว
พี่ว่าหวานนะ
ไม่ใช่อ่ะหนูเพิ่งเป็นไปสองตาติดนะ
ไม่รู้จ้ะ
โอ้ย
หวานพี่เนยก็เคยพูดอย่างเงี้ย
เอาอะไรเดี๋ยวเขาไปช่วยทำ quest
ลาลาลอย
เขาว่า ลืมที
จีนสัมผัสได้ว่ามันต้องมีใครสักคน
พี่เนท
ไม่ใช่
ฉันรู้สึกว่าจะเป็นพี่เนท
ไม่ใช่พี่นี
โอ้ยนี่ก็คือต้องหาเองเหรอ
ใช่ใช่ถ้าเป็นอันนี้ก็คือต้องวิ่งหาเองหรือไม่ก็ไปเปิดสัญญาณอีกครั้งหนึ่ง
เอ้ยทุกคนเสร็จกันนะ
อันนี้คือสัญญาณกลับมาแล้วเย่
ใช่ใช่จานดูตรงแท็กได้เลย
ใช่จ้ะ
เฮ้ยกูวิ่งไม่เจอสักทีเนี่ย ถ้าใครจะกดอีเมลอย่าพึ่งนะขอทำก่อน
ขอทำก่อนด้วยยังไม่ได้ทำเลย
มา ใครอยากรู้ว่าฉันเป็นไม่เป็นมาดูตรงปล่อยจรวด
พี่มันดูชื่อห้องที่เราอยู่ได้จากข้างล่างใช่ปะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องเลยครัช
เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้นี่แหละ
ใครอยากรู้ว่าพี่ไม่เป็นมาดูเจอพี่ที่ออฟฟิศได้
อย่าไปเชื่อมันจะไปฆ่า
ใจเย็นๆ
เยโด
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
ว่าแล้วว่าหวานอุตส่าห์หนี เนี่ยเราพูดจะไปฆ่า
ตลอดเลย
ไอโยก
ทำยังไงได้
ไอโยกกูถามคำถามหนึ่ง
ฮะ
มึงปาดกูใช่ไหมแล้วมึงมุดท่อ แล้วมึงกดโผล่มาแล้วมึงกด report ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะข้าพเจ้าไม่ได้มุดท่อข้าพเจ้ายืนที่เดิมแล้วก็กลับมา report เอง
เอาเถอะเออพี่เห็นเหมือนไอโยกเป็นมุดท่อ
ทำไมพี่นีชอบยืนนิ่งๆอ่ะ
ไม่ได้ยินนิ่งๆพี่กดทำ quest อยู่
ส่วน